ที่ประเทศไทยเองนะคะการนำเสนอการพูดคุยของดีเจวิทยุชุมชนแห่งหนึ่งก็ได้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะเมื่อได้พาดพิงไปถึงกลุ่มผู้หญิงมุสลิมค่ะจนกลุ่มผู้หญิงมุสลิมต้องออกมาเรียกร้องเพื่อให้ขอโทษในเรื่องนี้นะคะซึ่งดีเจก็บอกว่าเกิดจากความเข้าใจผิดนะคะและก็ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนก็บอกว่าเรื่องนี้ควรจะเห็นใจทั้งสองฝ่ายติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
เอกสารถอดคำพูดเกือบ ยี่สิบ นาทีของดีเจหนุ่มฉายา เอฟ อิติปิโส ถูกแจกจ่ายให้กับชาวมุสลิมกลุ่มหนึ่งและประชาชนทั่วไปในสนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากดีเจคนนี้กล่าวพาดพิงถึงองค์อัลเลาะห์พระเจ้าของชาวมุสลิมและกรณีความขัดแย้งเรื่องการสวมฮิญาบในโรงเรียนวัดผ่านรายการวิทยุเรื่องเล่าโกดัง สิบสาม ทางสถานีวิทยุชุมชน หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมที่เขาเป็นผู้จัดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคลิปเสียงของเขาถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube สร้างความไม่พอใจให้กับชาวมุสลิมจำนวนมากจนมีการแสดงท่าทีผ่านช่องทางต่างๆเช่นการตั้งกลุ่มต่อต้าน ดี เจ เอฟ บน Facebook ซึ่งมีจำนวนสมาชิกมากถึง หกพัน คนภายในเวลาไม่กี่วันจนนำมาสู่การชุมนุมของกลุ่มชาวมุสลิมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีข้อเรียกร้องถึง ดี เจ เอฟ สี่ ข้อ คือ หนึ่ง ให้ออกมาขอโทษผ่านสื่อมวลชน สอง ให้ยุติการทำหน้าที่ ดีเจ สาม ให้เข้าอบรมหลักศาสนาอิสลาม และ สี่ คือจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย มันเหมือนเป็นการ ดูหมิ่น คนที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งโลกเพราะว่าเป็นการเอ่ยถึงเอกของอัลลอฮ์ในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกไม่ควร ครับผม ในคำกล่าวของสุเราะห์อัลกาฟิรูนเนี่ยเอ่ยว่าละกุมดีนุกุมวะลียดีนก็หมายความว่าศาสนาของคุณก็เป็นศาสนาของคุณศาสนาของฉันก็คือศาสนาของฉันคือเราจะไม่ก้าวก่ายกันคือเบื้องต้นเนี่ยทางดีเจต้องออกมา ออกมา คือคือมุสลิมเราแค่ต้องการคำขอโทษผมมองอย่างนั้นนะแล้วก็เราต้องการจะชี้แจงให้เขาเข้าใจในศาสนาของเรามากกว่า เราไม่ได้ต้องการที่จะไปหักล้างเขาว่า ศาสดาคุณดีหรือไม่ดีเราดีหรือไม่ดีตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เป้าประสงค์ของเราคือเราต้องการจะให้เขาเข้าใจในแง่คิดของศาสนาเรามากกว่าครับ
หลังความไม่พอใจขยายวงกว้างออกไป ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับของมหาเถรสมาคม และเป็นผู้ดูแลคลื่นวิทยุความถี่นี้ ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการสั่งระงับการจัดรายการของ ดี เจ เอฟ และถอดรายการดังกล่าวออกจากผังทันที แม้จะยุติบทบาทดีเจและถอดผังรายการไปแล้ว แต่ประวัติของ F ก็ถูกค้นหาข้อมูลจากกลุ่มผู้ไม่พอใจตลอด สิบ วันที่ผ่านมา โดยที่เขายังไม่เคยมาปรากฏตัวและเปิดเผยสาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้น กระทั่งคืนที่ผ่านมาทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้รับการติดต่อจากคนใกล้ชิดของเขา จากนั้นจึงได้พูดคุยกับดีเจหนุ่ม ซึ่งเขายืนยันว่าต้องการขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น และนัดหมายให้ทีมข่าวมาพบช่วงบ่ายที่ผ่านมา
สิ่งที่ผมกระทำแล้วก็ก้าวล่วงไปแล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งจริงๆครับที่อาจจะกระทำในสิ่งที่กระทบจิตใจของพี่น้องมุสลิมอันนี้ต้องขอโทษอย่างจริงใจจริงๆครับความเป็นห่วงคงต้องพูดกันตรงๆนะครับก็ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิต นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะทั้งทางจดหมายทางอีเมลทางโทรศัพท์เองเนี่ยก็มีมาในส่วนของการขู่ที่จะทำร้ายไม่ว่าจะตัวผมเองนะครับตัวครอบครัวแล้วก็ญาติสนิทแม้แต่เพื่อนฝูงที่บางท่านนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลุกลามมาถึงในส่วนของคนรอบข้างที่อา อาจอาจจะมีข้อมูลของเราเนี่ยก็โดนคุกคามด้วยนะคือคืออยากขอครับว่าในในจุดความรับผิดชอบนะครับเกิดจากสิ่งที่ผมเนี่ยพูดออกไปกระทำไปเพียงแต่เพียงผู้เดียวนะครับแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมาจากการ ปกป้องพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ความกดดันใน ความทุกข์ยากของพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแต่ก็เป็นการกระทำที่ เรียกว่าจาบจ้วงและรุนแรงหยาบคายเกินไปหน่อยแต่อยากให้ ทุกอย่างมันจบลงที่ตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยก็อันนี้ก็ยินดีนะครับยินดีและขอยอมรับผิด นะฮะแต่ว่าก็ยังยังไงก็ช่วยมีขอให้เห็นใจในส่วนของบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
นางอังคณานีละภัยจิตนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนชาวมุสลิมแสดงความชื่นชมที่ดีเจหนุ่มออกมายอมรับผิดต่อสิ่งที่กระทำโดยไม่เป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งเป็นวงกว้างมากขึ้นขณะเดียวกันก็ยังฝากถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในการแสดงความเห็นต่อเรื่องที่เป็นความเชื่อทางศาสนา
ทีนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคงเป็นเพราะ ความด้อยประสบการณ์นะคะอาจจะ ในในส่วนของดีเจที่ออกมาพูดเนี่ยอาจจะเป็น ส่วนตัวจะมองว่าอาจจะยังเป็นเด็กนะคะ ความรู้สึกเป็นพวกกันอาจจะมีสูงเมื่อรู้สึกไม่พอใจก็แสดงออกมาตรงๆโดยขาดความยั้งคิดว่าตัวเองกำลังทำหน้าที่ของสื่ออยู่อะไรเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในวันหน้านะคะก็ส่วนตัวก็หวังว่าเรื่องนี้คงไม่เป็น เรื่องของน้ำผึ้งหยดเดียว ที่ทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างคนสองศาสนิกนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังเชื่อว่าเราต้องอยู่ด้วยกันนะคะไม่ไม่มีอะไรดีไปกว่าการต้องหันมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันให้อภัยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกฝ่ายต่างบอกว่าต้องการปกป้องศาสนาของตนเอง ซึ่งนางอังคณาระบุว่าทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม ต่างมีหลักธรรมสูงสุดเดียวกันคือการให้อภัย ซึ่งจะเกิดหลังมีการละเมิดเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ว่าศาสนิกใดก็ควรนึกถึงหลักธรรมข้อนี้ จึงจะได้ชื่อว่าปกป้องศาสนาอย่างแท้จริง วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน